สวัสดีเพื่อนๆชาวเซเว่นไนท์นะฮะอยู่กับผมกิมจังนะครับวันนี้อยู่กับน้องยาคู69นะครับ ก็เป็นกิจกรรมต้อนรับเขาเรียกว่าต้อนรับแพท46นะครับ ก็เป็นกิจกรรมการันตีนะครับเรียกแทโอ250 ruby นะครับเป็น 10+1 นะฮะ5ครั้งนะครับก็ได้แทโอ1ตัวแล้วก็คาม่า5ครั้งเหมือนกันนะครับ ก็จะได้1ตัวรวมทั้งหมด 2,500 ruby นะครับได้แทโอคาม่าอย่างละตัวนะครับ ก็กิจกรรมเนี่ยก็ถึงวันที่20เลยนะครับเดี๋ยววันนี้น้องเขาให้มาจัดนะครับโคอี้ไม่มีนะวันนี้นะแล้วก็รวมถึงการผสมนะครับ อีก32คู่ <laughs> นะครับดังนั้นเนี่ยนอกจากการการันตีเนี่ยเราหวังจากแพ็คอีก1แสนนะครับนอกจากการการันตีแล้วก็ผสมเนี่ยขอสักแสน2แสนแล้วกันนะฮะให้มันมีสักแสนแล้วกัน นะครับแล้วก็ได้ตัวที่ดีๆเอามาทำเลเวล46ก็โอเค นะครับตอนนี้คาม่ามี40นะการันตีมี42นะครับ ไอเซีย40นะเกียว36ก้าหา36นะครับ ก็พวกเอสโปลิงอะไรอย่างนี้เราจะไม่พูดถึงนะฮะคาย34นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันแล้วกันนะฮะว่าจะประสบความสำเร็จไหมนะวันนี้นะ ก่อนอื่นเรามาผสมกันก่อนครับผม เพื่อเป็นการเคลียร์ช่องไปในตัว จัดไป ซูฟี่1ตัวจ้ะ วันนี้เป็นเลทของคายกับคิริเอลเหมือนเดิมนะฮะ คุย3จ้า ลองตัวเดียวกันบ้างนะ รวมพลคนหน้าเหมือน ดึงมาเลย มังกรคู่กู้โลกจัดไป เอเรียลนะฮะ โอเคอะได้ตัวที่มีโอกาสได้ใช้ คารินโอเค เอเลเน่กินเห็ด ลุงลิงไป นิเพล ยูริโอเคนะ จูฟี่รัวๆไป เราลองข้ามสายพันธุ์กันดีกว่าครับรอบนี้ หมากินดอกไม้ ออกมาเป็น456ปลาฉลามขึ้นบก จูเป้รวมกัน พระเอกต้องคู่กับนางเอกสิจ๊ะ ก็โอเค คิดซะว่าเป็นการประหยัดธาตุ กูทรงฮะโอเค ปลอบใจตัวเองนิดๆ30กว่าคู่นี่ถ้าไม่แสงเลยก็แย่เหมือนกันนะ ก็ถือว่าไม่โอเคนะ เบนมาหลอกหลอน โอเคเราพักการผสมไว้ก่อนนะครับเราไปจัดกันครับ5แพ็ค นะครับเอาเป็นแทโอก่อน นะครับมาครับ5แพ็คขอสักอีก1แสงนะฮะของแถมมา กี่ใบเอ่ยไม่การันตี3ใบนะครับได้มา2ใบนะ กลางๆนะฮะ1ใบก็มีโอกาสนะครับ
Spirit of things,
เฟิงเยียน5ดาวนะฮะ
we lose our sight
ไข่เจียวก็ได้ใช้อยู่
when we put our trust in things
ไปแพ็ค 2ครับ 2 ใบอีกแล้วอ่ะ
this material world, of things that fade away.
ลีโอ2เมาเลย ลีโอ
Keep coming
3
keep coming back, keep coming
แพ็คที่3นะครับ
keep coming back, keep coming
3ใบฮะ
keep coming
อันนี้เป็นท่าการันตีของถ้าเปิดแบบธรรมดานะ แต่ถ้าเปิดอย่างนี้3ใบถือว่าโอเค เฮเลเนียโอเค แพ็คที่4ครับ
Of things we know.
แพ็คที่5ครับอันนี้จะมีแทโอการันตีนะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับได้4ใบบ้างนะโอเค โอเคน่าจะแทโอนะฮะโอเคฮะ โอ้ยเฮเลเนีย5ดาวไม่เปลืองธาตุ โอเคฮะเบรกแรกนะครับเดี๋ยวขอเคลียร์ช่องแป๊บนึงนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาผสมกันต่อนะครับ รอบนี้เอา6ดาวกันเลย ขอหน่อยสักแสงหนึ่ง ได้ยูรินะฮะโอเคฮะคุ้มฮะเพราะว่าไม่ต้องมานั่งเลื่อนขั้นนะฮะ เซฟธาตุ นี่ไงนะไม่ค่อยโอเคนะ เดี๋ยวลอง5ดาวบ้างนะฮะ ได้สีโอเค โอเคดีตรงว่าได้ตัวที่แบบหน้าดันขึ้น 46 นะ
Dreaming in the dark, we are nothing more than dust.
โอ้ยมาแล้ว ได้มาแล้วฮะ1คิวเอล นะครับ
We are reaching for the
ไปต่อครับ การผสมของเรา ได้ผลแล้วนะฮะ
And I wonder where
แถมให้อีกสักแสงไหม คารินนะฮะ ทั้งหมดน่าจะ30 32 33คู่อะ หมูตรงนะฮะ แต่ว่าเป็นผสมดาวต่ำก็ลุ้นยากนิดนึง เมื่อกี้ที่ได้คือเป็น5ดาวนะ หมาแมงมุม
We're dreaming in the dark. We are nothing more than dust. You search but you stay lost. We are reaching for the stars, but we're making this too hard. And I wonder where you are. Reaching for the stars.
ยังมาตัวเดียวอยู่นะ ขอปืนฟ้าๆหน่อยสิ นี่สูตรตาบิ๊กจำได้ ดูดีมาป่ะ ไม่มาว่ะที่สกัด โอเคนะน่าจะหมดแล้วนะฮะผสมนะครับ ก็ได้กิเรียวมา1ตัวนะครับไปครับ5แพ็คครับ ต่อไปเป็นเซตคาม่านะฮะ ดูว่าจะดีกว่าเซตไทโอไหม โอ้โห1ใบ เห็นแล้วหมดกำลังใจ แพ็ค2ครับ อุ้ยเล5ดาวเมื่อกี้ก็4ดาวนะฮะแพ็ค3ครับ4ใบ ใช้ได้5ดาวอีกแล้ว แพ็คอะไรแพ็ค4ป่ะ อุ้ยรอบนี้5ใบนะครับ คารอน อู้แต่มันเหนียวเลทมากเลยนะไอ้แพ็คการันตีเนี่ย ฟินิกนะครับแพ็คสุดท้ายครับ ได้คาม่าแน่นอน คือจำนวนเริ่มเยอะแต่ว่า แสงไม่ออกเลยนะที่นอกจากการันตีนะครับอันนี้การันตีนะคาม่า สรุปก็เปิดเนี่ยโอกาสได้การันตีมีแต่ว่าโอกาสออกแสงค่อนข้างจะน้อยนะครับตามความรู้สึกผมนะ ไงก็ถ้าชอบคลิปนี้นะฮะกดไลค์ Subscribe กำลังใจให้ผมและน้องอยากดูด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่กับคลิปหน้านะ วันนี้ลาไปก่อนนะครับผมเจอกันครับผมสวัสดีครับ
For all the pain. Go look sorry for all.